บางที คุณอาจไม่ได้กำลังมองหาคำตอบอะไรใหม่ คุณอาจแค่กำลังมองหาความสงบ ในวันที่โลกมันเสียงดังเกินไป เมื่อก่อน ตอนเรายังเด็ก การเติบโตดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม เพิ่มความเก่ง เพิ่มความเร็ว เพิ่มความสำเร็จ เพิ่มเสียงของตัวเองให้ดังพอ เพื่อให้โลกหันมามอง เราโตมากับความเชื่อว่า คนที่เติบโตคือคนที่ไปได้ไกล คือคนที่ได้มากกว่า คือคนที่ใครๆก็รู้จักชื่อ แต่พอเวลาผ่านไป บางคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ ยิ่งโต ยิ่งเหนื่อย ยิ่งได้ ยิ่งวุ่น ยิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งรู้สึกหลงทาง และนั่นคือจุดที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเงียบๆ หรือการเติบโต มันไม่จำเป็นต้องเสียงดังขนาดนั้น การโตอย่างนิ่งสงบ ไม่ใช่การถอย ไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่ใช่การหายไปจากโลก แต่มันคือการหยุดแข่งกับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแข่ง มันคือวันที่คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองกับทุกคน ไม่ต้องรีบตอบทุกคำถาม ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยยอดไลค์ ด้วยตำแหน่ง หรือด้วยคำชม การโตอย่างนิ่งสงบ เริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองให้ชัด ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างเพื่อจะเป็นใครสักคน เมื่อก่อน เราอาจเคยกลัวความเงียบ เพราะความเงียบทำให้เราได้ยินเสียงในหัวตัวเอง เสียงที่ถามว่า เรากำลังใช้ชีวิตของใครอยู่กันแน่ แต่เมื่อคุณเริ่มโต คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบไม่ได้น่ากลัว มันคือพื้นที่ที่ซื่อสัตย์ที่สุด ในความเงียบ คุณจะเริ่มเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่คุณทำเพราะรัก และอะไรคือสิ่งที่คุณทำเพราะกลัว กลัวตกขบวน กลัวไม่ทันคนอื่น กลัวดูไม่สำเร็จพอ กลัวไม่เก่งเท่าที่ควรจะเป็น การโตอย่างนิ่งสงบ คือการค่อยๆวางความกลัวเหล่านั้นลง ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะคุณไม่ยอมให้มันควบคุมชีวิตอีกต่อไป คุณเริ่มเลือกใช้พลังงานอย่างระมัดระวัง เลือกคนที่ควรอยู่ใกล้ เลือกงานที่ไม่ทำลายใจ เลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืนเป็นใคร คุณอาจจะพูดเก่งน้อยลง แต่คุณฟังเก่งขึ้น คุณอาจจะเร่งเร็วน้อยลง แต่คุณมั่นคงขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะสังเกตเห็นว่า คุณไม่ค่อยอิจฉาใครเหมือนเมื่อก่อน ไม่ใช่เพราะคุณเหนือกว่า แต่เพราะคุณเริ่มพอใจกับเส้นทางของตัวเอง การโตอย่างนิ่งสงบ ไม่ทำให้คุณหายไป แต่มันทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้จริงๆ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเติบโตแบบใหม่ การเติบโตที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องเร่งรีบ การโตอย่างนิ่งสงบ ไม่ใช่เส้นทางที่สวยงามตลอดทาง มันไม่ใช่ทางลัด และไม่ใช่ทางที่มีคนยืนปรบมือรออยู่ข้างหน้า เพราะราคาที่ต้องจ่าย คือการไม่ถูกเข้าใจ เมื่อคุณเริ่มเงียบ คนจะเริ่มถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่เหมือนเดิม ไม่ทะเยอทะยานแล้วเหรอ โลกคุ้นเคยกับคนที่รีบ คุ้นเคยกับคนที่อธิบายตัวเองตลอดเวลา คุ้นเคยกับคนที่ต้องโชว์ว่ากำลังไปไหน แต่พอคุณหยุด พอคุณไม่แข่ง พอคุณไม่รีบอวด คุณจะกลายเป็นคนแปลกโดยไม่รู้ตัว การโตอย่างนิ่งสงบ มักมาพร้อมกับช่วงเวลาที่คุณต้องอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะไม่มีใครเข้าใจจังหวะของคุณ บางวัน คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินสวนทาง เห็นคนอื่นวิ่ง เห็นคนอื่นสำเร็จ เห็นคนอื่นไปถึงเร็วกว่า และคุณจะได้ยินเสียงเล็กๆในใจถามว่า หรือเราคิดผิด นี่แหละ คือราคาที่แท้จริง ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความไม่มั่นใจในช่วงรอยต่อ ช่วงที่คุณยังไม่ถึงไหน แต่ก็ไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม การโตอย่างนิ่งสงบ ต้องใช้ความกล้าประเภทหนึ่ง ความกล้าที่จะไม่อธิบาย ความกล้าที่จะไม่รีบพิสูจน์ และความกล้าที่จะยอมให้คนอื่นคิดไปเอง คุณจะเริ่มเสียเพื่อนบางคน ไม่ใช่เพราะทะเลาะ แต่เพราะจังหวะชีวิตไม่ตรงกันอีกแล้ว คุณจะเริ่มไม่ถูกชวน ไม่ถูกถาม ไม่ถูกนับรวม และมันจะเจ็บเงียบๆ แต่ในความเงียบนั้น คุณจะได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุด เสียงของตัวเอง เสียงที่บอกว่า เรารู้แล้วว่าอะไรไม่เหมาะกับเรา เรารู้แล้วว่าอะไรทำให้ใจเราแห้ง เรารู้แล้วว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตเพื่อเอาใจใคร คนที่โตอย่างนิ่งสงบไม่ได้เย็นชา เขาแค่เลือกจริง เลือกพูดเท่าที่จำเป็น เลือกใช้พลังงานกับสิ่งที่มีความหมาย เลือกเก็บใจไว้ให้เรื่องที่ควรค่า และใช่ มันมีวันที่คุณจะเหงา มีวันที่คุณจะสงสัย มีวันที่คุณอยากกลับไปเสียงดังเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้ คุณจะได้สิ่งหนึ่งที่คนเรียบๆไม่มี ความมั่นคงภายใน ไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีใครรับรอง คุณก็ยังยืนอยู่ได้ เพราะคุณไม่ได้ยืนบนคำชม คุณยืนบนความเข้าใจตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรีบไปไหนอีกแล้ว เพราะการโตอย่างนิ่งสงบ ไม่ได้พาคุณไปไกลจากตัวเอง แต่มันพาคุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง วันหนึ่ง คุณจะสังเกตเห็นว่าคุณไม่ต้องพยายามควบคุมโลกเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น คุณตื่นเช้ามาทำในสิ่งที่ต้องทำ กลับบ้านด้วยหัวใจที่ไม่วุ่นวาย ชีวิตอาจไม่ได้ง่าย แต่ใจคุณไม่แตกสลายง่ายเหมือนเดิม การโตอย่างนิ่งสงบทำให้คุณมองความสำเร็จต่างไป มันไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือความสอดคล้อง สอดคล้องระหว่างสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ และสิ่งที่คุณเป็น คุณเริ่มยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยความท้อ แต่ด้วยความเข้าใจ คุณรู้ว่าคุณยังต้องเรียนรู้ ยังต้องผิดพลาด ยังต้องล้มบ้างเป็นบางครั้ง แต่คุณไม่เกลียดตัวเองเหมือนเมื่อก่อน คุณไม่ด่วนตัดสินตัวเอง คุณไม่เร่งให้ตัวเองเป็นใครสักคน และนั่นคืออิสรภาพรูปแบบหนึ่ง คนที่โตอย่างนิ่งสงบ มักจะมีพลังบางอย่างที่อธิบายยาก ไม่ใช่พลังที่ดัง แต่เป็นพลังที่มั่นคง อยู่ใกล้แล้วสบายใจ พูดไม่เยอะ แต่คำที่พูดมีน้ำหนัก พวกเขาไม่ต้องการพื้นที่ทั้งหมด แต่เมื่อเขาอยู่ตรงไหน ตรงนั้นจะมีความชัดเจน คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสำเร็จที่แท้จริง คือการใช้ชีวิตโดยไม่ทรยศตัวเอง ไม่ต้องตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกฝืน ไม่ต้องเข้านอนพร้อมความว่างเปล่า ไม่ต้องสวมบทบาทที่ไม่ใช่คุณ การโตอย่างนิ่งสงบ ไม่ทำให้คุณเหนือกว่าใคร แต่มันทำให้คุณพอ พอกับสิ่งที่มี พอกับจังหวะของตัวเอง พอกับชีวิตที่คุณเลือก และเมื่อคุณพอ โลกจะไม่มีอำนาจควบคุมคุณมากเหมือนเดิม ก่อนจะจบเสียงนี้ ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่ง ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าชีวิตช้ากว่าคนอื่น เงียบกว่าคนอื่น ธรรมดากว่าคนอื่น ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ บางที คุณอาจแค่กำลังโตในแบบที่ไม่ต้องเสียงดัง และนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือวุฒิภาวะ ขอบคุณที่ใช้เวลานั่งฟังกันมาถึงตรงนี้ ดูแลใจตัวเองให้ดี และเดินต่อไปด้วยจังหวะที่เป็นของคุณ โตอย่างนิ่งสงบ และมั่นคงในแบบของคุณเอง